ครับผมสวัสดีครับสมาชิกเป็นคำนำมันเต็งประจำวันที่ สิบแปด เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะเจอกันเช่นเดิมนะครับทีเด็ดหนึ่งคู่หนึ่งตัว ในนั้นนะครับก่อนอื่นก็ฝากด้วยครับมีกลุ่ม ไลน์ Square แอดไลน์มาที่เลท ที ดี เจ็ดแปดเก้า ข้างหน้าก็จะมีแอดนำหน้าด้วยในกลุ่มวิเคราะห์เกมกีฬาฟุตบอลมวยเน้นกีฬาหนึ่งในสมาชิกได้ลุ้นทุกวันนะครับ วันนี้ก็นำมาฝากสมาชิกเช่นเคยหนึ่งคู่ในนั้นศึกบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีแข่งเวลาตีหนึ่งสี่ห้านาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับระหว่างทีม อินเตอร์มิลานกับลาซิโอเจ้าบ้านอันดับที่สอง สามสิบหกนัดมีเจ็ดสิบเจ็ดแต้มอยู่อันดับที่ห้า สามสิบหกนัดมีหกสิบสี่แต้ม เจอกันล่าสุดกับอินเตอร์ชนะไปสองประตูต่อศูนย์ มาดูฟอร์มนัดล่าสุดทั้งสองทีมล่าสุดทีมเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานชนะโตริโน่ สองศูนย์ ส่วนลาซิโอเสมอกับยูเวนตุสหนึ่งประตูต่อหนึ่ง มาดูบทวิเคราะห์ก่อนเกมของผมเลยกันนะครับก็ถือเกมนัดที่สามสิบเจ็ดในเกมลีกของทั้งสองทีมสำหรับค่ำคืนนี้นะครับเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานลงสนามเกมลีกมาก็สามสิบหกนัดนะครับชนะยี่สิบสามเสมอแปดแพ้ไปห้า สี่นัดล่าสุดทุกรายการชนะสองเสมอสอง มาดูฝั่งทีมเยือนลาซิโอบ้างก็ลงสนามเกมลีกมาสามสิบหกนัดเช่นกันชนะสิบแปดเสมอสิบแพ้ไปแปด สี่นัดล่าสุดทุกรายการยังไม่แพ้ไม่แพ้ใครต่อเนื่องติดต่อการชนะสองเสมอสองนะครับ เจอกันในรวมมองผลย้อนหลังไปก็แน่นอนครับอินเตอร์มิลานดูดีกว่าราคามาทีมเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานต่อในราคาครึ่งครบลูก แน่นอนครับมองผลงานตามฟอร์มช่วงนี้ก็ถือว่าฟอร์มก็สูสีเจอกันสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ อินเตอร์มิลานได้เปรียบเตะในบ้านนะครับก็มีคะแนนตามหลังนาโปลีอยู่หนึ่งแต้มจากฝูงนะครับไม่มีทางเลือกสำหรับ อินเตอร์มิลานครับต้องเก็บชัยชนะเกมที่เหลือสองนัดให้ได้และหวังให้ นาโปลีสะดุดนะครับ เกมนี้มองว่านะครับ อินเตอร์มิลานดูดีกว่าจากฟอร์มนะครับ เจอกันนะครับและได้เปรียบเตะในบ้านด้วยผมว่าเกมนี้ อินเตอร์มิลานคว้าชัยในบ้านได้แน่นอนครับมั่นใจบอลต่อครับต่ออินเตอร์มิลานในราคาครึ่งครบลูกผมมองชนะสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ พอจะไม่ใช่กดติดตามมาด้วยครับจะได้พลาดทีเด็ดต้องการเข้ากลุ่มคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยขอบคุณครับ